ธนบัตรที่ระลึกนะครับผมชนิดราคา500บาทนะครับผม มีบางช่องประกาศรับซื้อใบละ 100,000 ถึง 200,000 บาทจริงไหมนะครับผมทุกคนตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะทุกคนไปกันเลยครับไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับใครที่เข้ามา Subscribe นะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะฮะอย่าลืมด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับช่องมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับผมโอเคนะครับไม่ต้องพูดมากทางเพลงนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อมีคนประกาศรับซื้อแบงค์500บาทแบบนี้นะฮะให้ราคาใบละ 200,000 บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะทุกคนไปกันเลยครับไป ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับช่องผมเป็นช่องรีวิวเหรียญ เก่าแบงค์เก่านะฮะธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่านะฮะ ถามว่ามีความรู้ด้าน เหรียญกษาปณ์มีไหมถามว่ามีก็มีแค่ 50% 20% ก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้เต็มร้อยนะครับผม แต่ถามว่าเรื่องความรู้ราคารู้ 100% แน่นอนนะฮะ ก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกดูก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็พยายามไปดูหลายๆช่องก็ได้ผมก็ไม่เคยบังคับนะครับผมก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์แขวะผมนะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ ไปดูช่องอื่นแค่นั้นเองนะฮะช่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะโอเคนะก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับเฉลิมพระเกียรตินะฮะผมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ ฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีนะฮะ ชนิดราคา500บาทนะครับผม เริ่มออกใช้นะครับผมวันที่6มิถุนายนนะฮะพ.ศ. 2539นะครับผม ขนาดของธนบัตรนะฮะขนาดของธนบัตรกว้างนะฮะ 7.2 เซนนะครับผมยาว 15.6 เซนนะฮะ และราคานะครับผมมันอยู่ที่พ่อค้าด้วยนะฮะก็เกินหน้าธนบัตรแน่นอนนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้นะฮะ แต่ราคา 200,000 บาทไม่จริงนะครับผมโอเคนะฮะทุกคนนะฮะ เป็นไปไม่ได้นะครับผมราคา 200,000 บาทถามว่ามีไหมราคา 200,000 บาทมีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดพูดทุกคลิปเลยนะครับผมใครไม่สะดวกดูก็ไม่ต้องดูนะฮะถ้าอันไหนที่ผมพูดผิดไปก็ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อันไหนตกหล่น ไปบ้างขาดเหลือไปบ้างก็ผมก็บอกไปแล้วนะครับไม่อย่างนั้นชื่อช่อง YouTube มือใหม่ขายเหรียญ channel ผมคงไม่ตั้งไว้แล้วนะฮะ เพราะผมก็ไม่ใช่ปรมาจารย์แต่อย่างใดนะฮะ ผมก็พยายามศึกษาทุกวันนะฮะเรื่องเหรียญราคาเหรียญนะฮะถามว่า ช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆที่เชื่อถือได้มีไหมครับมีนะครับผม ก็บางช่องเขาก็แบบซื้อมาขายไปนะฮะ ซื้อมาขายไปแล้วก็รีวิวส่วนใหญ่จะมีรีวิวเยอะนะฮะ ก็ถ้าเป็นผมก็ซื้อมา ส่วนใหญ่ผมซื้อแล้วผมเก็บสะสมแล้วก็รีวิวแค่นั้นเองฮะไม่ค่อยได้ขายนะครับผมโอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะคลิปหน้า EP หน้า เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะครับผมจะมารีวิวธนบัตรแบบ9นะครับผมชนิดราคา10 บาทนะฮะ รัชกาลที่9นะครับผมก็มันมีหลายรุ่นนะครับผมมันมี1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่น5รุ่นนะฮะก็ มีราคาเป็นแสนจริงหรือเปล่าอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วครับไป